แกงขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กบ่มีผักอีตู่เนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ หาหยังก็บ่บ่ง่ายคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ จ้าก็ใส่แต่ตะไคร้นี่ล่ะเจ้าพี่น้องเด้อ ตะไคร้ ก็สิมีใบ อั่น ใบผักชีฝรั่ง อั่น ผักชีหอมบ้านเฮานะจ้ะพี่น้อง แล้วก็หัวหอม ต้นหอมจ้ะพี่น้อง แล้วใส่พริกลงไปเลยจ้า กินแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ มันบ่มีก็บ่ต้องกินมันเนาะจ้ะเนาะ กินง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปใส่ ผงนัวลงไปเลยจ้า เน้นน้ำปลาร้านี่แหละเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะเนาะ อืม ก็ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยจ้ะ บ่ใส่หลายดอกจ้ะมันเค็มใส่ปลาร้าไปหลายแล้ว นี่พี่น้อง